โอ้ยครับ พันลุ่มอุ้มเลยครับผม เรียบร้อย แต้มนึงแล้วครับพี่น้อง นะครับดำๆนะครับพี่น้อง ตัวน้อยเด้อ ครับพี่น้อง ว่ามาใกล้บ่วงเลยครับผม มันมีทางไปไล่ทางเนาะครับ สวัสดีครับไทบ้านอิสานครับผมวันนี้ก็พาพี่พาน้องมา ยามบ่วงหนูครับ หมายใกล้ๆบ้านแล้วครับ ห่างจาก บ้านผม ประมาณ สามร้อยเมตรครับผม หากินเลาะเลาะเนี่ยแหละครับ หลังจากที่ไปใส่ อยู่ป่าสับปะรดนะครับ ป่ามงนัดนะครับ สามมื้อซ้อนหมานทุกมื้อครับผม แต่ว่าผมได้ย้ายออกมาเพราะว่ามื้อวันมื้อที่สี่นะครับ ผมพยายามนะครับเจอหมาครับผม หมามาคาบหนูผมออกมาจากบ่วงจากกราบเลยครับ มาขย่ำเละเลยครับผม ก็เลยเอาไว้บ่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าหมาเพื่อนเฝ้าเถียงนะครับ มันกัดกินหนูผมครับ นะครับ ก็เลยย้ายมาใส่เมื่อวานนี้ครับผม พี่น้องบ่ขุยครับ ขุยครับขี้ครับ ออกมาหากินอยู่ครับผม หลังแรกผมใส่โลกอยู่ครับพี่น้อง มันไม่มีอย่างครับผม ยังอยู่ดีครับ ทางมันเป็นโพรงอยู่ใต้หญ้าที่ เป็นหนามเนี่ยครับพี่น้องหญ้ามายราชนี่ครับ เปอร์เซ็นต์จะสิเป็นจังใดครับพี่น้องป่าอ้อยเนี่ยผมจะยอมอยู่ จับจุดมันยากครับผม สามสี่หลังผ่านมาแล้วบ่มีอย่างเลยครับ บ่มีให้ลุ้นเลยครับ ถ้าเดินผ่านแล้ว หญ้ากระเพื่อมนี่โอเคอยู่ครับพี่น้อง โอ้ นี่ก็ ครับก็ยังอยู่ดีครับพี่น้อง เออ เป็นจังไดเนาะ หรือว่านานๆมันมาทีวะครับแต่มันกิน อ้อยนะครับมันกินแล้วมันขี้กองไว้แบบใหม่ๆเลยนะครับ เย็นครับพี่น้อง โอ้ยเจ็บ น้ำมูกก็ไหลครับหนาวไหล โอ้ย เป็นจังไดเนาะ สี่ห้าหลังมาแล้วครับยังบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับพี่น้อง อืม มีหยังเลยครับ หกหลังเจ็ดหลังล่ะ โอ้ ยุดยุดครับพี่น้องค่อยๆนี่ครับ เนี่ยครับ จุดนี้จุดนี้นะครับ นี่นกน้อยเมื่อกี้นี่บอกครับนี่มีเสียงมันฮ้องอยู่ หลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมนี่ครับเป็นโพรงเลยผมเฮ็ดใส่ไว้ โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ เห็นหลังบ่ครับ ครับ เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้ บ่น้อยเด้อครับ นะครับดำๆนะครับพี่น้อง ตัวบ่น้อยเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับพี่น้องเดี๋ยวจะขาดไปก่อนครับ ครับพี่น้อง อุ้ยหนาวหนาว มาแล้วครับ ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่เด้อครับ ครับผม โอ้ถือว่างามอยู่ครับตัว มามาครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปครับผม อุ่นใจแล้วครับพี่น้อง แต้มนิ่งแล้วครับ โอ้จะดึงมาสกินเฮลครับผม แถวบ้านผมนะครับถ้าได้มื้อละตัวสองตัวก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้อง หนูมัน หายากแล้วครับคนก็หาหลายครับพี่น้อง อุ้ยหนาวหนาวหนาว ไม่มีหยังเลยครับทางนี้ นี่จะเป็นยักอัพแสงเดี๋ยวจังน้อยครับผมพี่น้อง อุ้ยหนาว ครับนี่ผมใส่ไว้นะครับ เอาตัวนี้ไว้นี่ก่อนครับผม ครับผมแต้มงามๆครับผม แต้มหนึ่งมาแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนี้ครับแล้วก็ สิไปอีกมุมนึงครับผม สามสี่หลังครับพี่น้อง สามสี่หลังสุดท้ายใช่ไหมครับ ครับ หมายไว้นะครับ อืมโบเข้ามาเลยครับทางนี้ มันก็บ่มีครับผมพี่น้อง นี่ผมใส่กับเล็กครับผม จุดเดียว แต่บ่มีอย่างครับผม เอาไว้ตรงหญ้าเขียวๆกว่าครับต้นงาม นี่เด้อ นี่หล่อเด้อเดี๋ยวกลับมาเอา ไปเบิ่งตรงนู้นก่อนสามหลังครับต้นมะขามนะครับพี่น้อง อุ้ย หมาสิบ่มาเอาไปก่อนบ่ครับ คือสิบ่มีหมาไผมานวะครับใกล้ๆกัน เฮ้ย นะนะ สี่หลังครับสี่หลังสุดท้ายครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ มันมากินเลยครับพี่น้องมันเนี่ย แต่ว่าเป็นอย่างว่ามาใกล้บ่วงเลยครับผม มันมีทางไปหลายทางเนาะครับ ผมก็ แค่สิดักจังไดครับพี่น้องมันโล่งหลายกะ เบิ้งครับพี่น้องนี่ คดกินกระจุยกระจายเลยครับผม บ่วงใส่นี้ได้เนี่ยครับนี่ บ่วงผมใส่นี่นี่ครับใกล้ๆนี่ครับ เบิ่งครับพี่น้องนี่ขี้ยังไม่ไหม้เลยครับคุกดินนี่ครับ เปียกๆเลย อุ้ยขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนครับพี่น้องหนาว เอ๊ะ บ่ใส่ละ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ไม้ป่าอ้อยนี่ฮะกินยากครับผม บ่คือป่า นัดครับ สอง สามสี่โอเคครับผม มาอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ยอมเข้าบ่วงเลยมันฉลาดไหมครับ สุดท้ายครับผมนี่ หมายไว้ โอ้ผมใส่ปากทางนะครับพี่น้อง เอ้า บ่วงผมหาย โอ้ โอ้ เนี่ยครับใส่ตรงนี้นะครับ โอ้จะเป็นร่องรอยครับผม โอ้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่พี่พี่ ลากมาครับผม โอ้ความสามารถนะครับ ไม่พี่น้องครับ สองเมตรนะครับมันเอาผ่าป่าเนี่ยขามาครับผม นะครับพี่น้อง โอ้ โอ้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ยครับ พันลุ่มอุ้มเลยครับผม เรียบร้อยครับ โอ้หนูไหมครับ ตัวงามเลยครับผม แข็งเหรอครับโอ้ยมันถือแต่หัวค่ำเลยจังไดบุครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้อง ผมอาจจะตั้งกล้องไกลหน่อยเด้อครับพี่น้องมันก็เห็นชัดหลายก็บ่ได้ครับผม ใส่ถุงมือก่อนครับ หนาว อีกแต้มนึงแล้วครับพี่น้อง เย็นอากาศเย็นครับครับพี่น้องแล้วตรงที่ผมใส่เนี่ยอัพแสงเห็นไหมครับ มาอีกแต้มแล้วครับ แต้มนึงอยู่พูนครับ แม่นหนูหมาเอาไปก่อนแล้วบ่ครับเดี๋ยว เอาไปรวมกันครับผม เอาผลงานไปรวมกันให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ โอ้ยังอีกหลังนึงครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับพี่น้องดีใจได้หนูหลายจนลืมหลังนี้ เกิดมีตัวละเสียดายเลย ครับ หมายได้ครับ โอ้มาอยู่ครับพี่น้องแต่บ่โดนครับผม โอเคครับ ถือว่ามื้อนี้ เรียบร้อยครับผมผลงานมื้อนี้สองแต้มงามๆอีกแล้วครับ โอ้ หลังจากย้ายมาจากป่าสับปะรดครับผม เอาผลงานไปรวมกันตรงนู้นครับ ตรงหญ้าเขียวๆนู้นครับ น้อง เดี๋ยวเอา ผลงานให้พี่ให้น้องเบิ่งไปน้องกันครับ ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับสองแต้มงามๆครับผม พี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบคลิปหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องผมเด้อครับ ไว้พบกันมื้ออื่นเช้าครับผม ว่าสิหมานบ่หมานครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ตัวเหงาขนาดครับพี่น้อง